ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 มกรานะครับวันนี้เราจะเป็นการหาเสียงวันแรกนะครับ
บุปผามาโล ประธานสมาพันธ์ วันนี้
เรามาตั้งหลักที่ตรงสวนเทพปทุมนะครับ
อาสามารับใช้พี่น้อง อำเภอเมืองปทุมธานีเขต
แล้วก็นี่ นะครับเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 7 อันนี้เราเบอร์
3 เบอร์ 4คนรุ่นใหม่
4 นะครับ
พร้อมใช้
นิวัฒน์บุปผามโล
AI มาช่วยพัฒนาเมือง
เรามีเจตนาในการที่จะมาใช้เวทีการสมัครสจครั้งนี้ในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม เบอร์
โดยเฉพาะอำเภอเมืองปทุมธานีเนี่ยให้ตระหนักรู้ในเรื่องของการพัฒนาเมืองต้องบอกว่าเป็นทีมหมอเมืองหมอเมืองเนี่ยเป็น
4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์อาสามารับใช้พี่น้อง อำเภอเมืองปทุมธานีเขต
ช่อง YouTube ในการพัฒนาเมืองทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์หลาย
3 เบอร์ 4 ช่วยพัฒนาเมือง
ๆ เมืองที่เราไปพัฒนานะครับ
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม
ร่วมกับทาง
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม
สมาคมการผังเมืองไทยนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้ว
อยากได้คนเก่ง
ที่
คนดี
ผมและก็ทีมงานหมอเมืองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับนักผังเมือง
ต้อง เบอร์ 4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  เบอร์
นะครับ นักวิชาการนักพัฒนาเมืองที่เรามีเครือข่ายทั่วประเทศเนี่ย
4 เบอร์ 4 นิวัฒน์ บุปผามาโล
จะต้องกลับมาพัฒนาเมืองปทุมธานี
ประธานสมาพันธ์
เราก็เอาองค์ความรู้ที่พัฒนาเมือง
เบอร์ 4 มาช่วยพัฒนาเมือง
ที่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็น
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม
นครสวรรค์ต้องบอกว่าผมยกนครสวรรค์ทุกครั้งในการที่เป็นต้นแบบในการพัฒนาเมืองก็คือว่า
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม อยากได้คนเก่ง คนดี
นครสวรรค์
เบอร์
หลังจากที่
4 เบอร์ 4 เบอร์ 4
ทีมหมอเมืองของเราทีมสมาคมผังเมืองไทยของเราเนี่ยไปให้องค์ความรู้ทำให้นักการเมืองท้องถิ่น
เบอร์ 4เบอร์สมาโล สมาพันธ์ SME ปทุมธานี
รู้หลักในการพัฒนาเมืองแล้วเราก็เป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนา
วันนี้ อาสามารับใช้พี่น้อง
หลังจากนั้น
อำเภอเมืองปทุมธานีเขต
นครสวรรค์เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมือง
4 คนรุ่นใหม่
ถึงเวลาแล้วนะครับ เราต้องเอาองค์ความรู้ตรงนี้
พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง
มาพัฒนาเมืองปทุมธานีนะครับ ผม
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม
ในนาม คนที่ขันอาสามารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม อยากได้คนเก่ง
ก็ต้องบอกว่า เราไม่ได้เป็นนักการเมืองนะครับ
คนดี
เราไม่มีหัวคะแนน
เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์
เราไม่มีงบประมาณแต่สิ่งที่เรามีก็คือองค์ความรู้
4เบอร์
ช่อง YouTube หมอเมืองแล้วก็สมาคม
4 นิวัฒน์ บุปผามาโล
ผังเมืองไทย มีอาจารย์มหาวิทยาลัย
ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี
มีนักพัฒนาเมืองมากมายที่
วันนี้
อยากที่จะมาช่วยการพัฒนาเมืองนะครับ
อาสามารับใช้พี่น้อง อำเภอเมืองปทุมธานีเขต
เราจะมีโอกาสได้เข้าไปหรือไม่ได้เข้าไป
3 เบอร์
อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
4 คนรุ่นใหม่
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะใช้เวทีนี้เพื่อ
พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมืองเดิม
ให้ทุกคนเอานโยบายดีๆมาแข่งขันกันในการพัฒนาเมือง
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม อยากได้คนดี
เราสามารถที่จะทำงานร่วมกับทุกท่านได้เลยนะครับ
เบอร์ 4 เบอร์
เราเป็นนักวิชาการเราเป็นที่ปรึกษาเมือง
4 เบอร์ 4 นิวัฒน์
นะครับ ขอฝากด้วยครับ
บุปผามาโล
ทีมหมอเมือง
ประธานสมาพันธ์ E ปทุมธานี
นิวัฒน์บุปผามโล เบอร์ 4 เขต 3 อำเภอเมืองปทุมธานีครับ
วันนี้ อาสามารับ